สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะมามาทำตำมะม่วงกันนะคะค่ะเดี๋ยวจะปอกเปลือกมะม่วงก่อนนะคะ เป็นมะม่วงน้ำดอกไม้นะคะ ที่เราทำนะคะ วันนี้นะคะ ปอกเปลือกมะม่วงออกก่อนนะคะ อยากกินแซ่บๆนะคะ วันนี้แก้หวัดนะคะ นะคะ เราจะตำมะม่วงนะคะ เปลือกมะม่วงก่อนนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างอีกทีนึงนะคะ ก่อนที่เราจะเอามาปอกเปลือกเราก็ล้างแล้วนะคะ เพราะว่ามะม่วงเขาจะมียางนะคะ น้ำดอกไม้จะรสชาติเปรี้ยวมากนะคะ เราเลือกที่จะเอาน้ำดอกไม้มาตำนะคะ เดี๋ยวเราเอาไปล้างก่อนนะคะ นะคะ พักไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวตำพริกเลยนะคะ พริกเราใส่ได้ตามใจชอบเลยนะคะ จะเอาเผ็ดขนาดไหนนะคะ พริกล้างให้สะอาดก่อนนะคะ อันนี้คือเราล้างไปแล้วนะคะ แล้วเราก็เก็บใส่ถุงตู้เย็นไว้นะคะ นี่นะคะ เราจะใส่พริกเยอะนิดนึงนะคะ อยากกินเผ็ดๆนะคะ เด็ดขั้วออกให้เรียบร้อยนะคะ <coughs> วันนี้เสียงจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอยากกินตำมะม่วงเผ็ดๆนะคะ ไม่ได้กินหลายวันแล้วนะคะ ไม่ได้กินปลาร้ามาประมาณ สี่ห้าวันแล้วนะคะ กินไม่ไหวค่ะ เจ็บคอนะคะ แต่ไม่ได้เป็นโควิดนะคะ เจ็บคอธรรมดานะคะ ต่อมทอนซิลอักเสบนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวเราจะตำนะคะ ตำพริกนะคะ นะคะ เวลาเราตำพริกเราต้องใส่ สูตรของเราจะใส่ ผงนัวลงไปด้วยนะคะ จะได้ไม่ไม่กระเด็นใส่ตานะคะพริกนะคะ นี่นะคะ พริกเราใส่หลายสีได้เลยนะคะ แล้วแต่เราชอบใส่ เผ็ดมากเผ็ดน้อยเลยได้เลยนะคะ นี่นะคะ ไม่ต้องตำละเอียดมากนะคะกลิ่นพริกขึ้นมาเลยนะคะ อ่ะแล้วเราก็จะเฉาะมะม่วงใส่เลยนะคะ นี่นะคะ ชิ้นมะม่วงให้ไม่ต้องให้ละเอียดมากนะคะ จะมีรสชาตินะคะ โอ้ กระเด็นกระดอน เดี๋ยวเราหั่นใส่นี่ก่อนนะคะ หั่นใส่จานก่อน เสียงไม่ค่อยดีนะคะ มะม่วงก็ซื้อมาจากตลาดนะคะ กิโลกรัมละสามสิบห้าบาทค่ะน้ำดอกไม้แถวบ้านนะคะ ปิดก่อน ค่ะอันนี้เราก็เฉาะเรียบร้อยแล้วค่ะนะคะ เดี๋ยวเราจะตำเลยนะคะเนี่ยนะคะที่เราหั่นไว้นะคะ สองลูกเองนะคะเต็มครกเลยนะคะ นะคะ มะม่วงแค่สองลูกนะคะอ่ามีเครื่องปรุงนะคะมีอะไรบ้าง อ่าแน่นอนที่ขาดไม่ได้นะคะผงชูรสนะคะ น้ำตาลนะคะน้ำตาลเราใส่ลงไปเยอะนิดนึงนะคะเพราะว่าน้ำดอกไม้เขาจะมีรสชาติเปรี้ยวนะคะ แต่ถ้าเป็นอ่ามะม่วงพันธุ์อื่นก็ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ น้ำดอกไม้เราต้องใส่เผื่อนะคะ นี่นะคะ อ่า เอกเราเลย ปลาร้านะคะ ปลาร้านะคะ นะคะใส่ตัวด้วยนะคะ <laughs> แต่ว่าไม่ใส่เยอะนะคะวันนี้เพราะว่ายังเจ็บคออยู่ คนไทยเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะปลาร้ากลิ่นหอมมากเลยนะคะ ขนาด จมูกมีขี้มูกนะคะเนี่ย นี่นะคะอยากให้ทุกคนดูนะคะดูปลาร้าแล้วนะคะ เนี่ยนะคะ อย่างอร่อยเลยนะคะ นะคะอ่าเดี๋ยวเราจะตำเลยนะคะทีเนี้ย นี่นะคะ พี่ปั๊มเอียงกล้องขึ้นมาทางบน นี่นะคะ เราก็จะตำเลยนะคะเราไม่ใช่อันนี้ไม่ใช่ยำนะคะเป็นตำมะม่วงนะคะ ไม่รู้กล้องเห็นชัดหรือเปล่าคะ นี่นะคะ ถ้าอยากอร่อยเด็ดกว่านี้นะคะเอาพริกป่นใส่ด้วยก็ได้นะคะ หรือพริกแห้งนะคะตำคลุกเคล้ากันไปก็ได้นะคะ แต่ว่าถ้าเผ็ดมากก็จะแสบท้องแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนนะคะ นี่นะคะ สีสันไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ แต่เดี๋ยวรูรอชิมความอร่อยรสชาติดูนะคะ ให้ออกเปรี้ยวหวานนะคะ อืม ยังเปรี้ยวอยู่เลยนะคะ ขนาดใส่ ใส่น้ำตาลไปสามช้อนนะคะ ไม่ได้อยาก มีน้ำมีอะไร แซ่บนะคะ ดูนะคะ ดูนะคะ จะทำให้ดูนะคะ อืม ดูนะคะ อืม นี่นะคะ ใครชอบกินปลาร้านะคะ มีตัวนิดนึงนะคะ วันนี้ไม่ได้ใส่เยอะนะคะ หากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ